วันนี้มาทำทาโกยากิกันนะคะ เริ่มจากเก็บส่วนผสมต่างๆที่เราจะเอามาทำทาโกยากิเลย ใครมีต้นหรือมีใบอะไรก็เก็บเก็บไปนะ แต่ว่าที่บ้านเราอ่ะจะมีดอกไม้เยอะหน่อย เราก็จะมีดอกไม้มาเล่นด้วย แต่ว่าอันเนี้ยที่เราเล่นได้เพราะว่ามันเหี่ยวแล้วเนาะ เราก็เลยขอเอามาเล่น แต่ถ้าบ้านใครมีแต่ใบไม้ใช่ไหมก็เอามาเล่นได้ มีแต่ใบไม้ก็เล่นได้เหมือนกัน คือมีอะไรก็เล่นได้เลยอ่ะ ส่วนของเราวันนี้ที่เล่นนะก็จะมีใบเงินใบทอง มีดอกชวนชม มีดอกเข็มสองสีสีชมพูกับสีแดง แล้วก็มีดอกพวงคาม มีลูกมะม่วงหาวมะนาวโหที่มันแบบว่าสุกมากแล้วหน่อยอะไรแบบเนี้ยเออและนี่ก็คือวัตถุดิบในวันนี้ที่เราเก็บมาได้นะ สีสันก็จะแบบว่าละลานตานิดนึงขั้นตอนการเตรียมไส้นะ เราก็จะหั่นใบไม้เนาะให้เป็นชิ้นเล็กๆ โดยการที่เราจะม้วนใบไม้ทุกอย่างเลยเข้าด้วยกัน แล้วก็เอามาซอยๆ เหมือนเวลาแบบเราทำกับข้าวอะไรแบบเนี้ย ทำให้มันแบบสมจริงสมจัง ส่วนพวกดอกไม้ใช่ไหม เราก็จะฉีกๆเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วก็โรยๆไปเลย มันจะได้แบบสวยงาม ดอกไม้ไม่ต้องหั่นเนาะ เพราะว่าหั่นทำไมอะ หั่นทำไม มันเล็กอยู่แล้วถามว่าพี่ตั้งกล้องยังไงคะ อ่า เราจะไม่ตอบใน TikTok นะ เราจะมาตอบในนี้แทน ก็คือว่าไอตอนที่ตั้งกล้องในถ่าย TikTok เราจะใช้มือถือใช่ไหม แล้วก็จะเป็นตัวหนีบถ่าย แต่ว่าอันเนี้ยเราจะใช้กล้อง compact แล้วก็มีขาตั้งกล้อง ส่วนตอนที่เราถ่ายอยู่เนี่ย เราเอาปากอะคาบไอตัวถือกล้องอะตัวบังคับกล้องอะเราใช้ปากคาบเลยนะเว้ย ก็เลยจะไม่พากตอนทำเนาะ จะมาพากแยกดีกว่า เพราะว่าตอนทำอะคาบกล้องอยู่ไง มันก็เลยแบบ อ่า มันก็เลยแบบว่าพูดไปด้วยไม่ได้พอเราหั่นวัตถุดิบทุกๆอย่างรวมกันแล้วใช่ป่ะ แล้วก็เอาเด็ดๆใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย อ่า ตอนที่เราทำใน TikTok ใช่ไหม เราอ่ะไม่ได้คลุกให้เข้ากัน แต่ว่าเราอ่ะจะเอาพวกดอกไม้เนี่ยไปทำเป็นไส้ของทาโกยากิ ใครจะทำแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าเรามานึกใหม่ละ เออ ถ่ายคลิปใหม่เราอยากลองทำแบบนี้ เราก็เลยทำแบบนี้ดีกว่าหมาบุกแล้วนะจ๊ะ หมาบุกแล้ว เออ ยังไม่ทันเรียบร้อยแล้วจ้า อย่างที่เคยบอกไปว่าตอนเย็นหมาเรามันจะคึกมากแล้วเราเล่นตอนเย็นเว้ย มันก็จะมาแบบว่าวุ่นวายเนี่ย ดูดิแม่งแบบ <laughs> แม่งแบบเดินข้ามเตาอะไรแบบเนี้ย คือยังไม่ได้เริ่มเลยนะ เออ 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 เอาสิ แล้วพอเวลาเราดุใช่ป่ะถั่วดำก็จะไหว้ทันทีเว้ยแบบไหว้ขอโทษขอขมาอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่สำนึกหรอกมันไม่รู้อะไรทั้งนั้น มาผสมแป้งดีกว่าผสมแป้งแล้วก็กวนๆให้แป้งเข้ากันนะให้แบบมันเนียนๆเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นก้อนอ่ะมันก็จะเล่นยากใช่ไหมเราก็ต้องทำให้มันเนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้คือเราก็ค่อยๆใส่น้ำไปนะเพราะว่ามันแก้ง่ายกว่าตอนที่เราใส่น้ำลงไปเยอะๆพอมันแบบ เหลวเกินไปแล้วทีนี้เราก็จะหาดินมาใส่ยากอ่ะอุ้ยหาแป้งสิดินเดินอะไร มันคือแป้งนะทุกคนจำใหม่มันคือแป้งแบบที่ธรรมนัสบอกไว้ว่ามันคือแป้งมันก็คือแป้ง กวนให้เนื้อเนียนเลยนะแต่ว่าถ้าแป้งของใครไม่ละเอียดใช่ไหมก็เอามาทุบๆก่อนเนาะให้มันป่นๆมันจะได้แบบว่ากวนง่ายขึ้นจะได้ไม่เสียเวลาไงใครที่ถามว่าทำไมแป้งบ้านพี่มันดีจังเลยคะเออพี่ทุบก่อนนะจ๊ะพี่เอามาตำก่อนจ้า พอเนื้อแป้งที่เราคนไว้เนียนตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมเราก็จะมาหยอดในหลุมกันเลยเออตอนหยอดนะนะหยอดไม่ต้องเต็มหลุมก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไส้ลงไปเยอะๆใช่ป่ะเราก็หยอดไม่ต้องเต็มก็ได้คืออันเนี้ยเราหยอดไม่เต็มนะมันจะแค่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวพอใส่ไส้ลงไปใช่ป่ะเราก็ต้องหยอดทับไปอีกรอบนึงนะ พอหยอดเสร็จทุกหลุมแล้วใช่ไหมเราก็เอาไส้ที่เตรียมมานะใส่เข้าไปเลยใส่ไปเยอะๆได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหยอดทับอีกหนึ่งชั้นเนาะใส่ไปให้ เยอะๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลองเอ่อพูดน้อยๆนะลองทำคลิปแบบพูดน้อยๆดูบ้างเพราะว่าทุกคลิปอะเราพูดเต็มคลิปเลยใช่ป่ะเราก็แบบว่าโอ้ทำไมกูพูดมากจังวะ ครั้งนี้ก็จะทำให้แบบว่าดูเพลินๆฟังเสียงไปน้อยๆนะ ใส่ไปเรื่อยๆนะให้ครบทุกหลุมอ่ะกลับมาพูดอีกแล้วจ้ะใส่ไว้ให้ครบทุกหลุมแล้วทีนี้ก็จะได้ตามนี้เลยนะตามที่เห็นเลยก็คือเราใส่เรียบร้อยแล้วใส่เต็มทุกอันบางอันก็เยอะบางอันก็เออน้อยบ้างไม่เป็นไรกันเนาะ สีของมันตอนใส่ไส้ก็สวยอยู่นะเป็นแบบว่ามีม่วงนิดๆใช่ไหมชมพูหน่อยๆมีแดงๆอะไรแบบนี้ถั่วดำก็จะมาดูงานนะจ๊ะถั่วดำจะคุมร้านตลอดถั่วดำเดินมาแล้วจ้ะถั่วดำอ่ะเป็นหมาที่แบบชอบเล่นอ่ะชอบชอบมาดูอะไรแบบเนี้ยเออมายืนค่อมไว้จ้ะปลุกเสกเนาะนางปลุกเสกเอ่อทาโกยากิเหมือนพิธีกรรมแบบลอดท้องช้างเอาฤกษ์เอาชัยอะไรแบบนี้นั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท้าหนึ่งเท้าลงไปในหนึ่งหลุม เดี๋ยวเรามาใส่แป้งอีกหนึ่งชั้นนะในในตัวของทาโกยากิเนาะเออแล้วก็จะมารอให้รอให้ข้างล่างมันเซ็ตตัวนิดนึงแล้วก็มาใส่แป้งข้างบนใส่ไปเรื่อยๆเลยนะใส่ก็ใส่ไม่ต้องเยอะอีกนะใส่แค่มันพอมิดแต่ว่าถ้าไม่มิดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาพลิกใช่ไหมพอเราพลิกปุ๊บแล้วเราก็จะต้องใส่อีกรอบหนึ่งคือเนี่ยเราจะหยอดไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วพอเรื่อยๆใช่ปะมันก็จะเสียเวลามากเลยมันเสียเวลาจริงๆเวลาเล่นอันเนี้ยก็เสียเวลาเหมือนกันนะพอๆกับอีเล่นครัวซองเลยเสียเวลามาก ถ้าใครทนไม่ไหวใช่ป่ะใจร้อนมากก็แนะนำให้มันจบแค่ที่ขนมครกนะคะจบขนมครกว้ายหม้อแกงหม้อแกงเหยียบของฉันอีกแล้วหนึ่ง รอยเท้าเลยอ่ะคือแบบเออหมาเท้าเหล็กปะเนี่ยเดินข้ามเตาก็ไม่ร้อนอะไรเลย เดี๋ยวเราจะมากลับรอบแรกแล้วนะคือจริงๆแล้วรอให้มันเซ็ตมากกว่านี้ก่อนนะรอให้มันแห้งมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยกลับก็จะดีมากเลยนะแต่ว่าเหมือนฟ้าฝนไม่เป็นใจอะแกเหมือนฟ้าฝนไม่อยากให้ฉันเล่นขายของมันก็เลยตกลงมาแบบปล่อยๆนิดๆหน่อยๆเนาะฉันก็เลยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเนาะ พอพลิกแล้วมันเกิดบาดแผลบนตัวน้องทาโกใช่ปะเราก็เอาแป้งที่เราผสมไว้นั่นแหละแต้มๆลงไปนิดนึงเพื่อให้มันแบบว่าเออจะได้ปิดปิดไส้ปิดไส้ที่ทะลักออกมาเนาะแล้วก็แซะแซะพลิกพลิกกิ้งกิ้งให้มันเป็นกลมมากที่สุดเท่าที่จะกลมได้แต่ว่าอย่างที่บอกนะรอให้มันแห้งกว่าของเราสักนิดนึงเพราะว่าเรารีบฝนมันจะตกเราก็เลยต้อง ต้องต้องรีบแล้วจ้า อ๋อตอนพริกอะแนะนำอีกอย่างนึงนะคือแบบล้างช้อนหน่อยล้างช้อนให้มันแบบเออไม่เป็นแบบในคลิปเนี้ยเออเพราะว่าฉันอะไม่ได้ล้างช้อนใช่ไหมเพราะว่าฉันรีบมันก็เลยจะแบบว่าทำให้ไม่สวยแต่ถ้าเราล้างช้อนแล้วเนื้อมันก็จะเนียนนะมันก็จะเนียนแล้วมันก็จะสวยตอนแซะตอนแคะอะไรมันก็จะแบบ เออเพิ่มพูนความสุขว่ะ แท้แดนี่ก็จะเป็นทาโกยากิที่สุกแล้วนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟอ้อยังไม่พร้อมเสิร์ฟเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาแซะแซะน้องอีกหนึ่งรอบเนาะเพราะว่ามันยังติดกระทะอยู่เออเราก็จะมาแซะแซะกิ้งกิ้งไปเรื่อยๆให้ทำเหมือนแบบโปรไงมืออาชีพเคยดูเขาขายยังไงเราก็ทำแบบนั้นเราก็ทำตามทำตามร้านจริงๆจินตนาการสำคัญพอๆกับความรู้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทั้งจินตนาการแล้วก็ความรู้นิดๆเออไม่ต้องนิดหน่อยนะจ๊ะความรู้เราต้องมีเยอะๆเนาะ กิ้งนางหนูทาโกต่อไปนะจ๊ะประดุจเหมือนว่าเตานี้เรามีน้ำมันที่แบบเออล้นมากกิ้งง่ายมากอะไรอย่างนี้แต่เออจริงๆแล้วมันก็กิ้งง่ายอยู่นะแต่ว่าอันที่ไม่ดีเมื่อกี้ที่ตกใจไงอันที่ไม่ดีก็แบบว่า เออปล่อยมันไปทิ้งไปบ้างก็ได้ขายแต่ลูกที่ดีๆก็พอ ดูหม้อแกงเธอนอนทับเตาเธอนอนทับเตาทาโกฉันได้ยังไงตูเธอพองแน่มันร้อนขนาดนี้เธอนอนทับได้ยังไง ใจร้ายมากดูดิไล่ก็ไม่ไปด้วยเว้ยร้ายมากฉันกอคลิปกอคลิปอีกเออหม้อแกงก็ยังนอนมันไม่ยอมมันไม่ยอมมันจะต้องนอนให้ได้ต้องนอนทับให้ได้ทับครึ่งเตาน่ะ เหมือนมันไม่ใช่ทาโกยากิแล้วว่าเหมือนมันเป็นแบบเครื่องนวดตูดหมาแล้วอะเพราะว่าหมามันนอนแล้วมันคงรู้สึกสบายแบบมีที่กดจุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันจะขายทาโกยากิไงคือไล่มันก็ไม่ยอมไปมันก็ยังมายืนเหยียบเห็นว่ามันมายืนเหยียบตลอดเลยมาเริ่มจัดจานแล้วนะจะใส่อ่าผักกระหล่ำลงไปนิดหน่อยอ่าลงไปในถ้วยเนาะแล้วก็ตักทาโกยากิตอนแรกคิดว่าเอออีถ้วยนี้ต้องใส่ได้หลายอันแน่เลยแต่ว่ามันใส่ได้แค่สี่ลูกเท่านั้นเลือกอันที่หม้อแกงเหยียบด้วยเพราะว่าหม้อแกงอาจจะบอกว่าเอาลูกนี้สิแม่หนูว่ามันสวยนะเออแล้วก็มาใส่ทาโกยากิได้แค่สี่ชิ้นเนาะแล้วก็จะมาใส่น้ำซอส ตัวซอสเนี่ยเราจะใช้เป็นดินผสมกับมะม่วงหาวมะนาวโหเนาะสีมันก็จะแบบออกพิงค์ๆแบบน่ากินจุ่ม ใส่ซอสเรียบร้อยแล้วก็มาโรยสลายแล้วก็ ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งก็คือใบมะละกอนะคือตอนบีบมันนะฟินมากเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับทาโกยากิทาโกยากิ ดีเอ็นจ้าฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ให้ด้วยนะจ๊ะซับตะไคร้ซับตะไคร้ซับตะไคร้